สบายดีเนาะ ทักทายสบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักหมดทุกคนเนาะบ่ว่าจะอยู่ในประเทศและต่างประเทศก็ดีเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอ้วนหันอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องเนาะ กามื้อนี้บ่าวอ้วนก็สิได้นำพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาน้องชายเทียเนาะกา ได้มี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าว่าเนาะให้เข้าไปหาเพิ่นเบิ่งว่าปีนี้เพิ่นเฮ็ด ข้าวไร่นี่ได้จักกระสอบจักเป๋าเนาะก็ คือ เขาเจ้าก็ได้ถามมาว่า ให้เห็นเห็นแต่บ่าวอ้วนนี่ไปเบิ่งแต่ว่าตอนน้องชายเทียนหูดข้าวหรือว่าเกี่ยวข้าวอะเนาะก็แต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นนั่นสิได้จักเป๋าเทื่อก็มื้อนี้ก็สิได้เข้าไปถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดไร่ปีนี้มันได้ข้าวจักเป๋าเนาะได้เท่าใดแท้เนาะบ่าวอ้วนก็ยังบ่รู้เนาะก็มื้อนี้ก็สิเข้าไป ถาม น้องชายเทียเบิ่งว่าเพิ่นนี่ ได้ข้าวหลายส่ำใดได้จักเป๋าได้จักกระสอบเนาะก็ จะไปถามให้รู้ให้ เห็นนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือน้องชายเทียเพิ่นก็ เฮ็ดไร่ ก็บ่ฮู้ว่าปีนี้เพิ่นสิเฮ็ดตืมหรือบ่นะเนาะก็ ส่วนรายละเอียดมันจะเป็นแบบใดเฮาก็คอยไปติดตามรับชมนำกันอยู่ในคลิปนี้ได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวอ้วนก็ได้เดินทางมาฮอด เฮือนของน้องชายเทียเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่พี่น้องเพิ่นก็อยู่นั่นแหละเนาะ อ้าพี่น้องใบไม้หลายหลายจะเป็นใบยางพาราพี่น้องนี่ ใบมันเหี่ยวแล้วก็หล่นลงพี่น้องเนาะ ตอนเช้าๆแล้วพี่น้อง <laughs> สบายดีเนาะ
เจ้าสบายดี
อ่าโธ่ สบายดีเน่ใหญ่แล้วบัดนี้น่ะเนาะ
สบายดี อืม
<laughs> บ่หนาวบ่
หนาวอยู่จ้ะ
หนาว
จ้ะ
นี่ลูกเพิ่นน่ะ สบายดี
สบายดี
สบายดีนบเด้อโอ้หน่อยแน่ เจ้าหั่นนะ เบิ่งหยังโทรศัพท์ โดยใช่เนาะ
โดย
แน่ เออเจ้านี่ดื้อได้เนาะ <laughs> ลูกเพิ่นดื้อดื้อเนาะ เอาเรา จุต้นจุตึมเขาดูไปซะ
ตื่มอยู่พุ่นเด้
อยู่ซะ
อยู่ไร่
อยู่ไห้
โดย
อ้าวก็ว่ากลับมาบ้านเมื่อเราบ่กลับเทื่อ
เขาก็ กลับอยู่แต่ว่าเขาไป อยู่นำแม่หั่น
โอ้ยังอยู่ไห้เพิ่นก็ ยังนอนเฝ้าอยู่ไห้เพิ่นนอนเด้เนาะโอ
เจ้า
้ <laughs> นี่นี่แม่งต้นเต้
เจ้า
ต้นเนาะเพิ่นเพิ่นเข้าโรงเรียนเพิ่นนี่เนาะ
โดย
เพิ่นนี่เพิ่นเข้าโรงเรียน สิดังไฟฝิงนะพี่น้องเนาะมันหนาวเนาะ <laughs> นั่งก่อนก็ได้ เออ แน่ แล้วยังผู้หนึงเนาะแม่นหยังมันต้องอ่ะอันนั้นน่ะ
เดี่ยว
เตี้ยวเนาะบ่เห็นเนาะ
อืมไปแอวเด้เดี่ยว
เตี้ยวไปแอวแล้วอ๋อ ลูกเพิ่นมีหกหกคนเด้พี่น้อง อันนี้ลูกหลาเพิ่นอันนี้น่ะ
อืม
อ่า เอาเมียดูไปใช่
ไป นอกไปทางไหน
ไปนอก
อืม
อืม โดนเติบเนาะบ่ได้มาหาน้องชายเที่ยก็
แม่
<laughs> จำแต่ฮูดเขาให้เพิ่นเด้ กาคือนี่เนาะแต่ว่าอ้ายได้มาหาน้องมื้อนี้ก็อ้ายก็ได้มาแต่ว่า เอฟ ซี ขอนคอมเมนต์มาว่าจะให้อ้ายนี่เข้ามาหาน้อง ก็คือเห็นแต่อ้ายนี่ไปถ่ายตอนที่ว่าน้องมันฮูดเข้านะ
เจ้าเจ้า
เห็นที่ตอนน้องมันฮูดเข้า แล้วก็เขาอยากให้เขามาหาน้องเบิ่งว่าปี ปีนี้นะน้องเฮ็ดข้าวให้นี่ได้ได้จักกระสอบอะนะ เขาอยากให้อยากฮู้ ได้
ได้ทั้งหมดอันน่ะแบบว่าเขาเก็บไว้ในในสามสิบกระสอบเนาะ
โอ้ เอา เอามาไว้อยู่เฮือนนี่สามสิบกระสอบ
เจ้า
อ๋อแสดงว่าเฮ็ด น้องเฮ็ดให้ทั้งหมดนะได้จักกระสอบ
ในสามสิบประมาณทั้งหมดเราก็แบบว่าเขาเฮ็ดอยู่หั่นน่ะยังฮูดกินฮูดมาก็แบบว่าเอาไปตากเอาไปซีกินหยัง้เด้
โอ เฮาบ่บ่มีข้าวบ่มีข้าวสิกินยามเฮ็ดเวียกก็ได้ไปฮูดมาก็ไปตากแล้วก็มาสีกินได้เนาะ
เจ้า
แต่เดี๋ยวนี้เอามาไว้อยู่เฮือนนี่สามสิบกระสอบเนาะ
เจ้าเจ้า
โอ้ ก็สิพอกินอยู่อ่ะสามสิบกระสอบปีหนึงนี่
ก็ บ่พอหั่นแหละก็มันแค่ก็ ไปวิทย์อยู่
อ๋อ
คือดีน้องสิบห้าเป่า
แล้วข้าวข้าวนี่น้องมาไว้ใส่ไว้อยู่เฮือนเนี่ย
ไว้อยู่อันน่ะเหล้าของแม่อาเจ้า
โอ้เอาไว้เอาไว้อยู่เล้าของ ไว้อยู่เฮือนของพี่น้อง
เจ้า
คือบ่เอามาไว้อยู่เฮือนเจ้าของเลย
ที่ว่ายันน้องบ่อยู่ น้องไปเฮ็ดเวียกบนอื่นยันอันน่ะลูกอยู่ผู้เดียวยันอันน่ะโจร ขโมยบ่มา แบบว่า มาลักรู้อันนี้อันนั้นรู้ว่าเขาผู้แบบว่าน้อง <coughs> ไปเฮ็ดเวียกบนอื่นกำลังมาเดือนช่วงเดือนนี้นะ
โอ้หลังจากที่ว่า แล้วเขาเรื่องน้ำแล้วน้องน้องนี่ ออกไปเฮ็ดเวียกเนาะเฮ็ดเวียกอยู่อยู่ต่างเมืองบ่
เจ้าเจ้าเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่ทางเมืองเมืองพุ่นแหละเบียกกล้วยทางเมืองเมืองพุ่นแหละ
โอ้ หลังจากที่ว่าแล้วให้แล้วน้องเอาเขามาไว้แล้วก็น้องก็ได้ออกไป รับจ้างคือแบกกล้วยเนาะ
เจ้าเจ้า
โอ้ พี่น้อง เขาเพิ่นเอามานี่เพิ่นได้สามสิบกระสอบ แต่ว่าเพิ่นนี่บ่ได้เอาไว้อยู่เฮือนเพิ่นพี่น้องแต่เพิ่นเอาไว้อยู่เฮือนพี่น้องของเพิ่นอยู่อยู่ลุมเพิ่นน่ะ
เจ้าเจ้า
อยู่ลุมเพิ่นเพราะว่าคันถ้าว่าเพิ่นเอามาไว้อยู่เฮือนเพิ่นนี่ พ่อแม่บ่อยู่ก็มีอยู่แต่ลูกก็ย้านเวลาที่ว่าลูกบ่อยู่นั่นก็ย้านแต่ว่าเขาเจ้ามาลักเอาไปเนาะ
เจ้าเจ้า
โอ้พี่น้อง เพราะว่าเฮือนเพิ่นมันอยู่หัวบ้านเลยพี่น้อง
เจ้า
อยู่หัวบ้านเลยบ่มีเฮือนใกล้เคียงอยู่นำกันน่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยเอาไปไว้อยู่เฮือน พี่น้องของเพิ่นอยู่รวมมันเข้าน่ะเนาะ น้องน้องไปจ้างเนี่ยเขาไล่ไล่เป็นวันน่ะไล่นั่นแหละ
แบบว่าอะไรเขาแบก แบกแบบเป็นเครือเลย
โอ้แบกมากวยแบก เขาไล่เป็นเครือเลยเนาะ
เจ้า
วันวันหนึ่งน้องน้องแบกได้เท่าไหร่
บางเทื่อก็แสนไปกีบ <laughs> แสนห้าบางเทื่อก็
ไล่ไปแสนแสนห้าสิบพันกีบต่อมื้อเนาะ
เจ้า
แสนห้าสิบพันกีบต่อมื้อพี่น้อง ถึกเงินเงินบาทก็ สอง สองร้อยปลายเนาะ
เจ้าเจ้า
ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนี่แหละ แม่นละสองร้อยห้าสิบบาทนี่แหละเนาะ
เจ้า
สำนั่นแหละอ๋อ แล้วน้องน้องไปรับจ้างมาได้เลยจักมื้อแล้ว
โอ้ได้สองเดือนปลายแล้ว
ไปจ้างไปจ้างมาอยู่กันได้สองเดือนปลาย
บ่อันทางได้ไปรับจ้างมามาเฮือนได้ประมาณห้าหกมื้อนี่เด้
อ๋อน้องน้องแรกเขาให้แล้วก็น้องไปจ้างนี่ได้สองเดือนปลายเนาะ
เจ้า
แล้วน้องก็หากลับมาสองสามวันนี่เนาะ
เจ้าเจ้า
โอ้ เวลาไปเวลาไปจ้างนี่ ไปทั้งสองผัวเมียไปผู้เดียวอ่ะ
ไปแต่น้องผู้เดียวเจ้า
เป็นน้องผู้เดียว
เจ้า
เมียเอาลูกอยู่เฮือน
เจ้า
อ๋อ เขามีมีลูกน้อยหลายเลยเนาะ
เจ้า
ไปต้องได้ไปผู้เดียวกับผู้หนึงต้องอยู่เฮือนกับเบิ่ง ลูกเบิ่งเต้าเนี่ยพี่น้องเนาะ นี่ลูกเพิ่น <laughs> นี่เป็นไอนุกเสียยาวเลยแม่น้อย
เป็นเป็นไข้อะ
หนาวอากาศฤดูนี่มันเป็นหนาวมื้อหนึงหนาวมื้อหนึงร้อนมัน นี่เป็นลูกเพิ่นเป็นไอเลย อืม มื้อนี้มื้อนี้บ่เข้าโรงเรียนอ่ะน้อย
บ่
เขาพักเลย
พัก
ยังหามือ
เจ้า
เออเขาเจ้าเสียงเสียงแล้วเนาะ
เจ้าเจ้า
เออเขาเจ้าเสียงไปเฮียนหนึงแล้วพี่น้อง เสียงเพี้ยนหนึงแล้ว ค่อยพักเนาะ
เจ้า
เยอะตั้งบ่เป็นเซ็งให้ดีก็เลยก็เซ็งเสียนคนน่ะ
อ่า
โย่มันน่าดีอ่ะ
แสดงว่าน้องเฮ็ดไทยปีนี้ได้เข้าแต่สามสิบเป่าเนาะ
เจ้าเจ้า
แล้วปีนี้น้องก็สิเฮ็ดตื้มอ่ะให้อั่น
ก็จะเฮ็ดอยู่เจ้า
เฮ็ดไปเฮ็ดอยู่ไสตื้มบัดนี้
เจ้า <laughs> ก็บ่ฮู้เทื่อเจ้า
บ่ฮู้บ่อนสิเฮ็ด
เจ้า
ปีนี้ต้องได้เฮ็ดตื้มเด้อบ่อนที่ว่าอั่น เฮาซื้อ เขาเจ้าฝากเงินมาให้ซื้อให้น้องน่ะ
เจ้า
ให้น้องเฮ็ดเด้อปีนี้เด้อ
เจ้าเจ้า
ปีนี้เพิ่นเฮ็ดได้จักกระสอบก็ดินที่เฮาซื้อให้นะ
โอ้ ได้เลยมัน มันอ้าว อ่านี่สิบประมาณสิบสอบนั่นแหละ
นรกละงะวูละ
สิบก็
ใส่มักงาหลายโพด
โอ้ก็จะ ใช้มางาเด้ ใช้มางาเด้ใช้ข้าวเด้
เจ้า เจ้าเจ้า
โอ้ใช้ข้าวนี่ได้สิบ กระสอบเนาะ
เจ้า
แล้วยังมางาเด้เนาะ
เจ้าเจ้า
โอ้ ปีนี้ปีนี้ให้น้องเฮ็ดตึมเด้อปีนี้เฮ็ดกันยังงามไม่ดอกเพราะว่ามันเป็นปลาแก่นี่
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
ให้น้องไปเฮ็ดตึมไปคันเฮ็ดแล้วก็มาบอกอ้าย
เจ้าเจ้า
เขาปลูกเอาเอาไว้เลยเต้เขาปลูกมันน่ะ
ไว้เจ้า
รักษาไว้ได้
เจ้า
จังได๋ปีนี้สิได้ยืมเขาเจ้าตึมมา
เจ้าเจ้า
<laughs> ของเขาเมียก็ต้องรักษาไว้ อ่า
เออน้องซึกกัน
แล้วน้องน้องมานี่ล่ะ บ่อนที่ว่าน้องเฮ็ดเวียกเพิ่นหมดล่ะกล้วยน่ะแบกหมดล่ะ
กล้วยก็ยังอยู่
ยัง
เจ้า
แล้วน้องสิกลับไปตื้มอ่ะ
ก็บางเทื่อก็ซอกเฮ็ดเวียกบัดแถวหม้อนี่คิดว่า น่ายังเบิ่งเลี้ยงลูกนี่ก่อน
โอ้
หิว
เดี๋ยวนี้น้องสิได้ซอกเฮ็ดเวียกอยู่ตามเมืองนี่เนาะ
เจ้าเจ้า
ก็สิได้อยู่นำลูกนำเมียเนาะ
เจ้าเจ้า
โอ้ อยู่เมืองเฮาก็คือว่ามีมีสวนมะถั่วลกมะถั่วเหลืองนี่เนาะ
เจ้าแต่ว่าน้องน้องก็สมัครเข้าแล้วสองสามวันนี่แล้ว
น้อง น้องก็ได้ไปอ่ะ โอ้น้องก็ไปสมัครเฮ็ดเวียกนำเขาเจ้าแล้วเนาะ
เจ้าเจ้า
อ่าอยู่นี่เขาก็ไล่เป็นวันเป็นแนวใด
แบบว่าเราเป็นวัน
เป็นวัน
เจ้า
วันหนึ่งเท่าใดนะ
หนึ่งแสนห้าเนี่ย
วันโท
วันหนึ่งแสนห้า
เจ้า
อ่าก็ดี เพราะว่ามันอยู่มอบ้านเนาะเด้เนาะ
เจ้า
วันหนึ่งแสนห้าเป็นข้าวน้ำซ้ำปลาเขาก็บ่ได้ซื้อนี่เอาอยู่เรือนเอาไปกินเนาะ
เจ้าเจ้า
อ๋อ สองสามวันนี่น้องก็ได้ไปเฮ็ดนำเขาเจ้าแล้วเนาะ
เจ้าเจ้า
เออดีดี
เฮ้ยปาติกา
ไปเฮ็ดในช่วงที่ว่ามันมีนี่แหละจักหน่อยก็ พอฤดูที่ว่าเราได้เฮ็ดสวน เราก็จะได้ไปเฮ็ดสวนแน่เนาะ
เจ้าเจ้า
อ๋อ
หืม
ก็ดีใจละที่ว่าน้องก็ได้มีข้าวกินนะนะ
เจ้าเจ้า
น้องก็สิมีข้าวให้ลูกให้ สู่ครอบสู่ครัวกินนะนะ นะ ก็ดีใจคือปีผ่านมานี่น้องบ่บ่ได้มีได้เนาะ
เจ้าเจ้า
เอ่อบ่ได้มีข้าวที่เอาไว้อยู่เรือนเนาะ
เจ้าเจ้า
ปีนี้ก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดกว้างเติบเนาะ
เจ้า
ก็ดีใจนำน้องนั่นแหละที่ว่าได้มีข้าวไว้ให้ลูกให้ เมียกินแล้วก็น้องก็เป็นคนที่ว่าสู้ซนขยันนะนะ
เจ้าเจ้า
ก็ดีใจนำน้องนั่นแหละ ยังบ่ต้องเฮ็ดให้น้องบ่ต้องเฮ็ดให้น้อง
เนี่ย
เพิ่นไอที่ได้จักมื้อล่ะ
มันใครได้เสียมือเอาซื้อยามากินมันก็กินให้มันนี่ก็วันนี้ไข้อีก
อื ม กินยาแล้วก็หาย
อืม วันนี้ก็เริ่มไข้อีก
อันนี้ก็เริ่มไข้ตื้ม
เจ้า
โอ้
เอาวันทุก
คือบ่เอาไปกวดที่ห้องหมอ
แต่ว่าน้องยังบ่ได้ว่าง แต่ว่ายังมีเวียกอยู่พุ่นอยู่
อืม
มันนี้ก็เลยมาหาลูกแด่
มื้อนี้ก็เลยพักพักมาเบิ่งลูกก่อนเนาะ
เจ้า
มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
เจ้า
อยู่นำลูกก่อนเนาะ
เจ้า
อ๋อ นี่พี่น้องเพิ่นไอบ่เซาเลย เพิ่นไข้ สองสาม วัน อากาศช่วงนี้ก็มันเบิดร้อนเบิดหนาวบ่ร้อนเบิดหนาวแล้วเนาะ
เจ้าเจ้า
ร้อนเบิดหนาวอยู่อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องมันแพ้แพ้อากาศพี่น้องเนาะ เอาล่ะ ก็คันบ่ซั่นก็อาจจะได้ขอตัวลากลับก่อนเด้อ
เจ้าเจ้า
ก่อนจะเข้ามา ถามน้อง ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ฮู้นำกันแล้วเนาะแต่เพิ่นก็ได้คอมเมนต์มาหลายเทื่อแล้วแต่ว่า
เจ้าเจ้า
อ้ายมาก็น้องก็บ่อยู่เด้นะเนาะ
เจ้าเจ้า
ก็พอดีมื้อนี้มาก็ได้จอบน้องเนาะ
เจ้า
ก็คือเพิ่นก็ จะดีใจแหละที่ว่าน้องก็ได้มีข้าวกินน่ะ
เจ้า
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงน้องอยู่แหละเพิ่นก็ยังติดตามแล้วก็ คอยเบิ่งตลอดนั่นแหละ
เจ้า
เอาอาจจะได้กลับก่อน เอาไว้มื้อหน้าอ้ายยังเข้ามาหาใหม่เด้อ
เจ้าเจ้า
เอาโชคดีโชคดี
เจ้าเจ้า
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับการเข้ามาเยี่ยมยามมาหาน้องสายเทียนในมื้อนี้เนาะบ่าวอ้วนก็จะได้เอามาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะก็คือปีนี้เพิ่นเฮ็ดให้เนาะก็ได้เข้า สามสิบกระสอบเนาะที่ว่าสามสิบกระสอบเพิ่นก็ได้เอามาไว้อยู่ที่เฮือน เนาะก็เฮือนก็เพิ่นก็ได้เอาไปไว้เฮือนที่ว่า เป็นของแม่อาของเพิ่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะคันแต่ว่าเพิ่นสิเอาไว้อยู่เฮือนของเพิ่นก็เวลาที่ว่า เพิ่นบ่อยู่นั่นเพิ่นก็ย้านที่ว่า คนนั้นมาลักเพราะว่าเฮือนของเพิ่นนี่ตั้งอยู่ นอกบ้านเนาะนอกบ้านอยู่เทิงบ้านเพราะว่าบ่มีเฮือนที่ว่าอยู่ใกล้เคียงกันเนาะ ก็ย้านที่ว่าคนลักบ่แม่นย้านแหละพ่อแม่พี่น้องคันถ้าว่าลาวไว้นี่ก็เวลาบ่อยู่นี่คนจะมาลักแท้ๆล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮือนของเพิ่นนี่ เพิ่นก็ได้ไปฝาก ไปวางไว้อยู่ที่เฮือนของพี่น้องเพิ่นอยู่ใต้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ดีใจหลายนำน้องสายเทียที่ว่าเพิ่นก็จะได้มี ข้าวไว้ให้ลูกให้เมียกินเพิ่นก็สิได้ออกไปรับจ้างเนาะก็คือ ที่ว่าน้องสายเทียได้เว้ามาแล้วก็คือหลังจากที่ว่าเอาข้าวมาไว้เฮือนแล้ว น้องสายเทียก็ได้ออกไปรับจ้างรับจ้างเป็นเวลาสองเดือนปลาย สองเดือนปลายแล้วเพิ่นก็หากลับมาได้ สองสาม วันนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็สู้ชีวิตอีหลีได้พ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับน้องสายเทียนะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ บ่าวอ้วนก็สิได้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง